ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เฮ้ย เฮ้ย เห็นความแตกต่างไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ตัวอักษรดุกดิกบ่อยๆในการทำคลิป คุณต้องดูคลิปนี้ เพราะจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ผมมีวิธีที่ง่ายๆมาฝากครับ ไปดูกันเลย ฮ่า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 อ้าวไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้เราจะมาทำตัวอักษร ดุกดิกกันครับ ผมมีวิธีเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆครับ ไปดูกันเลยครับอ่า เราก็เข้ามาที่งานของเรานะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะครับ มาใส่ตัวอักษรดุกดิกกันนะครับ อ่าจากตัวอย่างที่ได้ดูไปนะครับ โครงสร้างครับจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ คือรูปแบบของ อี พี ที่ สี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วก็มา เข้ามาก็ต้องมีมีเดียหลักก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ layer นะครับ เข้ามาพิมพ์ ตัว text นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป ห้าห้าห้า นะครับ ปึ๊บจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยน ฟอนต์ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ภาษาไทย เลือกอ่า เอฟ ซี Home Regular แล้วกันนะครับ กดปิดครับอ่าได้ฟอนต์มาแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ปึ้งอ่าแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาเลือกขอบ ปึ๊บเอาแล้วกดเปิดนะครับ ปึ้ง แล้วก็เลือกสีนะครับ ขอบเป็นสี ขาวแล้วกันนะครับ เป็นสีขาว แล้วก็ติ๊กถูก ปึ้งอ่าได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดความเคลื่อนไหวให้กับตัวอักษรครับ แล้วก็ กดไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นมาข้างบนกำหนดความเคลื่อนไหวเข้านะครับ เราก็เลือกป๊อปอ่า แล้วก็ออกมากำหนดความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ให้มันแบบเด้งดึงเด้งดึงนะครับ ให้มันลอย อ่า แล้วเราก็เลื่อนมานะครับปึ๊บอ่าลอย เลือกตัวนี้ครับ ปึ้ง อ่า เสร็จแล้วนะครับ อี พี ของเมื่อวานครับ ถ้าเกิดใครตามไม่ทันก็กลับไปดูได้ใน อี พี ที่ สี่สิบสอง นะครับ อ่า อันนี้เป็น จาก อี พี ที่ สี่สิบสอง นะครับ จะสังเกตว่าตัวอักษรเนี่ย คือ มันเป็นชุดแพ็ค ห้า สามตัวมาครับ เราไม่สามารถที่จะไล่ตัวอักษรได้นะครับ เราจะมาทำการไล่ตัวอักษรว่าตัวแรกเนี่ยเป็นขนาดเล็กตัวที่สองเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวที่สามก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเราก็มาลองทำดูครับ อ่าแล้วก็มาเข้ามาที่ layer นะครับ เข้ามาที่ตัวอักษร ก็พิมพ์เลขห้าไปนะครับ อันนี้เราเลขห้าตัวเดียวพอนะครับปึ๊บ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนฟอนต์ ภาษาไทย แล้วก็ เอฟ ซี Home Regular ครับ ติ๊กถูก แล้วก็มาเปลี่ยนสีนี่นะครับ เปลี่ยนสีเอาเป็นสีแดงครับปึ้งอ่าได้สีแดงครับ แล้วก็มาใส่ขอบนะครับ เหมือนเดิมปึ๊บ กดเปิดขอบปึ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนสีขอบปึ๊บอ่าเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ กดกดติ๊กถูกตึ๊บอ่าได้สีขาวอ่าได้หนึ่งตัวนะครับ เราจะมาไล่ตัวอักษรครับ วิธีการก็คืออ่าได้หนึ่งมาหนึ่งตัวแล้วนะ อ๋อลืมกำหนดความเคลื่อนไหวนะครับ เข้าไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ กดป๊อปอ่า ออกไปแล้วก็มากำหนดที่ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี่นะครับ ปึ้ง อ่าเป็นอะไรนะลอยเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดติ๊กถูก เราก็ได้ตัวอักษร หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นเราก็มาไล่ขนาดนะครับ อันนี้เราให้เป็นขนาดเล็กนะครับ ตัวที่สองเราก็จิ้มไปที่ layer นะครับ จิ้มไปที่ layer ของตัวอักษรนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการไปที่กดที่จุดสามจุดนะครับ เพื่อทำการ Copy นะครับ กดไปที่จุดสามจุดนี้นะครับ ปึ้ง ก็ คัดลอกนะครับ ด้านบนสุดนะครับ คัดลอก ปึ้ง อ่า เราก็ได้มาหนึ่งตัวอักษรครับ แยกออกมา เราก็มาเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสี อ่า เป็นสีน้ำเงินแทนครับ แล้วก็กดติ๊กถูก กดติ๊กถูก ปึ้ง อ่า เราก็ได้สีน้ำเงิน แล้วก็ขยายให้มันใหญ่หน่อย อ่า เสร็จแล้วเราก็มา ทำการ Copy อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอันนะครับ ทำอีกหนึ่งอัน ก็เหมือนเดิมนะครับ จิ้มไปที่ layer แล้วก็ไปที่จุดสามจุดนี้นะครับ ปึ้ง ทำสำเนานะครับ คัดลอก ปึ้ง อ่า กดถูกนะครับ แล้วเราก็มา แยก อ่า เดี๋ยวก่อน อ่า นี่มาละ ให้เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะได้เป็น อักษรสามระดับนะครับ มาเปลี่ยนสีก่อน ปึ๊บ มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนสีเป็น น้ำเงิน อ่า ม่วงแล้วกันครับ กดติ๊กถูก ติ๊กถูก อ่า ได้ละ อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ อ่า เราก็เล่นนะครับ ตอนนี้เราจะได้ มีสองวิธีการนะครับที่เราทำครับ คือแบบวิธีแรกนะครับ ที่แบบเลขห้าแพ็คทั้งสามตัว กับ เดี่ยวๆนะครับ แยกกัน เพราะว่าไล่ขนาดแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า มีการไล่ขนาดแล้วก็แต่ละตัวก็มีสีต่างกันครับ ข้อดีของ layer แบบแพ็คสามนี้ครับ ถ้าเกิดเราจะใช้เอฟเฟกต์หัวเราะเนี่ยกับ จุดอื่นในคลิปของเรานะครับ มีการหัวเราะอีกนะครับ เราก็ Copy เอฟเฟกต์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อน layer นี้ไปนะครับ อ่า จิ้มไปที่ layer แล้วเราก็เลื่อนไปได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อดีที่สองก็คือใช้ทำ keyframe ง่ายครับ แต่ว่ามีข้อเสียครับ ข้อเสียก็คือ แบบนี้ครับใส่ลูกเล่นไล่สีไม่ได้ครับแล้วก็ไล่ขนาดไม่ได้ครับในของแต่ละตัว แล้วก็นำไปใช้กับคลิปอื่นไม่ได้ครับ คือหมายความว่าเมื่อเราทำคลิปอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปทำตัวอักษรแบบนี้ใหม่นะครับอ่ามาดู แบบที่สองนะครับที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแบบที่สอง ข้อดีก็คือ ไล่สีไล่ขนาดได้นะครับแบบที่เห็นนี้ครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือ ย้าย layer ยากนะครับ กรณีที่เราต้องการใช้เอฟเฟกต์เนี้ยกับช่วงอื่นของคลิปนะครับจะเห็นว่าแบบนี้ที่เราทำเนี่ย มี เลขห้ามีอยู่สามบรรทัดเลยนะครับ text คือแยกอิสระต่อกันเนี่ยเวลา เวลาเราย้ายเนี่ยเราก็ย้ายทั้งสามตัวครับเลื่อนทั้งสามตัวมันก็เกิดความยากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ keyframe ก็เหมือนกันครับ ทำ keyframe ก็ยากเพราะว่าทั้งสามตัวเนี่ย แยกเป็นอิสระต่อกันมาทำ keyframe ก็ยากครับแล้วก็ การใช้ในคลิปอื่นนี่ยิ่ง เป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปพิมพ์ใหม่อยู่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่า ผม มีวิธีที่สะดวกและรวดเร็วและ ตอบโจทย์ปัญหา ทั้งหมด ทั้งสองวิธีที่ผ่านมาครับคือวิธีที่สามครับการใช้ การใช้ การใช้ Green Screen นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่า อ่าเอาตัวอย่างไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่ผมเตรียมตัวอย่างมานะครับเข้าไปที่ Layer นี่นะครับ เข้าไปที่ Media Layer นะครับ Green Screen จะจะเป็นวิดีโอนะครับอ่า เลขห้านี่ครับปุ๊บ อ่ามาเป็น Green Screen อย่างนี้นะครับ อ่าลองเล่นดู อ่าการใช้ Green Screen แล้วก็จิ้มไปที่ Layer ของ Green Screen ครับ แล้วเราก็เลื่อนมาทางนี้ครับเพื่อที่จะเปิด Chroma Key ครับอ่าอันนี้นะครับ Chroma Key แล้วก็ไปครับแล้วกดเปิด ปึ้ง อ่าเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับอ่ากดติ๊กถูกนะครับจากนั้นเราก็มาปรับ อ่าได้นะครับ ปึ้ง ลองมาเล่นดูนะครับ อ่า อันนี้ เอฟเฟกต์ ห้าห้า นี้ทำจาก Green Screen นะครับ มีข้อดีก็คือไล่สีไล่ขนาดได้นะครับ ย้ายที่ง่ายนะครับเพราะว่าเป็น layer เดียวนะครับติดกันหมดเลย ข้อที่สามคือทำ keyframe ก็ได้ครับทำง่ายครับเพราะมันเป็นแพ็ค แล้วก็สามารถนำไปใช้กับคลิปอื่นได้นะครับเพราะว่าเป็นตัว เอฟเฟกต์ ห้าห้า เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอครับเป็นไงครับตอบโจทย์ทุกปัญหาที่เรามีครับ เอฟเฟกต์ ที่ทำจาก Green Screen ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับอ่าปุ๊บ เราก็ออกมาก่อนนะครับ ปึ้งอ่าแล้วก็ปุ๊บ ไปสร้างงานใหม่นะครับนี่เข้าไปสร้างงานใหม่ ปุ๊บ อ่าเอารู้สึกว่าผมเตรียมมาแล้วครับ ออกก่อน เข้าไปสร้างงานใหม่อย่างนี้ครับ ปกติก็เข้าไปที่มีเดียหลัก แล้วก็ไปเลือกพื้นสีขาวมาครับ ปึ้ง จากนั้นเราก็เข้ามาที่ตัวมีเดียหลักนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะครับ ปึ้ง กดเลือกสีเขียวนะครับ แล้วเรากดติ๊กถูก อ่า ก็ได้เป็นสีเขียวอย่างนี้ครับ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ผมเตรียมอันนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ลบอันนี้ทิ้ง ปึ๊บ อ่า วิธีการครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนใน อี พี ที่ สี่สิบสอง เลย เหมือนตัวอย่างที่สองเมื่อสักครู่นี้ครับ เราเข้ามาที่ Layer ปกติเลยครับ เข้ามาที่ Text เข้ามาพิมพ์เลยครับ เลขห้า ไหน เลขห้าครับ กดตกลงปึ๊บ อ่า ขยายได้ครับ เข้ามาเปลี่ยนฟอนต์ภาษาไทย อ่า เอาใหม่ครับ เปลี่ยนฟอนต์ภาษาไทย แล้วก็เลือกฟอนต์ครับ ปึ๊บ แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ติ๊กถูก เพิ่มขอบ เลื่อนมาเพิ่มขอบ กดเปิด ปึ้ง แล้วก็เปลี่ยนสีขอบเป็นสีขาว ปึ้ง แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ แล้วแต่ความชอบของของเพื่อนๆเลยครับ อ่า ก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ ปึ๊บ ติ๊กถูกครับ จากนั้นเราเข้ามาที่ layer นี้ครับ แล้วเข้ามาที่ Copy ปึ้ง กดคัดลอก ปึ้ง อ่า ได้มาหนึ่งตัวครับ ติ๊กถูก แล้วก็เลื่อนออกนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินครับ ติ๊กถูกนะครับ อ่า เริ่มง่ายแล้วใช่ไหมครับ ก็มากดเหมือนเดิมครับ Copy ที่จุดสามจุด คัดลอก ติ๊กถูก แล้วก็จิ้มมาครับ เลื่อนมา เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เปลี่ยนเป็นสี เปลี่ยนเป็นสี อ่า สีแดงครับ อ่า สีม่วง ปึ๊บ อ่า ใหม่ สีม่วง ติ๊กถูกนะครับ อ้าว ได้แล้วครับ อ๋อ ลืมครับ ลืมกำหนดความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เข้าไปกำหนดความเคลื่อนไหวนะครับ จิ้มไปที่ layer การเคลื่อนไหวเข้านะครับ ป๊อป การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ลอย ตึง อ่า ตัว อ่า ตัวนี้นะครับ การเคลื่อนไหวเข้า ป๊อป การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ลอย อ่า ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ปึ้ง การเคลื่อนไหวทั้งหมด ป๊อป การเคลื่อนไหวเข้า อ่า การเคลื่อนไหวทั้งหมด ลอย อ่า ลองมาเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เป็นคลิปของ เอฟเฟกต์แบบ Green Screen ครับ เราอาจจะเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องลอยก็ได้ครับ เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ลองจิ้มไปที่การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ เข้าไปที่อ่าเป็นแบบยืดก็ได้ อ่า ให้มันแตกต่างหน่อย อ่าลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เสร็จแล้วปุ๊บ วิธีการใช้งานครับ เราก็ไปที่นะครับ ตัวบันทึกงานครับ กดไปเลยครับ กด export นะครับ ก็เลือกเลือกอความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ frame rate ที่ สามสิบ แล้วก็ bitrate ที่ประมาณ แปด ครับ กดบันทึกนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกนะครับ ออกมาเป็นงานครับ ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเราก็นำมาใช้ได้แล้วครับ ปุ๊บ อ่านำมาใช้นะครับ เราเข้ามาที่คลิปของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่า อันนี้เราลบ เราลบทิ้งก็ลบไปก่อนครับ ปุ๊บ เราเข้าไปที่ layer นะครับ เพื่อนำงานที่เราทำเมื่อสักครู่นี้มาใช้นะครับ แล้วเข้าไปที่ media ปุ๊บ อ่า เมื่อกี้นี้ครับ อ่า ได้ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นเราเข้าไปที่นี่ครับ Green Screen นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Chroma Key นะครับ เพื่อที่จะเปิด Chroma Key ตัดฉากเขียวทิ้งนะครับ ปุ๊บ แล้วกดเปิด ปุ๊บ อ่า ลองเล่นดูนะครับ
Ha. Ha ha. Ha. Ha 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 ha.
เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีทำเอฟเฟกต์แบบ Green Screen ครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ สามารถอ่า สามารถเปลี่ยนสีของตัวอักษรได้นะครับ แล้วก็ไล่ระดับได้ แล้วก็อ่าสามารถทำ keyframe ได้นะครับ เราทำ keyframe ได้ แล้วก็สามารถนำคลิปเนี้ยไปใช้กับคลิปอื่นๆได้นะครับ เอฟเฟกต์เนี้ยไปใช้กับคลิปอื่นได้คือ เราทำไว้เราไม่ต้องทำบ่อยๆนะครับ หรือว่าคำอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับลบทิ้งก่อนนะครับคำอื่นที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็มาดูนะครับนี่ดุกดิกอ่า แล้วเราก็มาเล่นนะครับ
Ha ha ha.
อ่า เห็นไหมครับ เราเข้าไปที่เราจะใช้งานครับ อันนี้คลิปผมเตรียมนะครับคำที่เพื่อนๆใช้บ่อยๆก็สามารถทำเตรียมไม่ได้ครับ แล้วเข้ามาที่ chroma key ครับ กดเปิด อ่า ติ๊กถูกครับ จากนั้นเราก็มาทำการปรับได้ครับ ปรับตำแหน่ง
Ha ha ha.
อ่าเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับอ่าเราก็อยากจะทำ keyframe เราก็ทำได้ครับเราก็จิ้มไปที่ layer นะครับแล้วเข้ามาที่ ตัวรูปกุญแจนี่ครับปึ้งอ่าแล้วเราก็ เลื่อนไทม์ไลน์ย้ายย้าย layer นะครับ เลื่อนไทม์ไลน์ ย้าย layer เลื่อนไทม์ไลน์ ย้าย layer เลื่อนไทม์ไลน์ย้าย layer อ่าลองมาเล่นกันดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จบแล้วครับสำหรับทำตัวอักษรดุกดิกแบบใช้ Green Screen ครับทำง่ายๆครับตอบโจทย์ทุกอย่างเมื่อทำแล้วสามารถนำไปใช้กับคลิปอื่นวิดีโออื่นได้นะครับ เป็นไงครับสะดวกรวดเร็วใช้งานง่ายครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ